สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับวันนี้มีรถบรรทุกหกล้อกลางเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุกหกล้อกลาง ยี่ห้อ Toyota รุ่น Dyna รหัสคัสซี บี ยู แปดเจ็ด รหัสเครื่องยนต์ สิบสี่ บี หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าครับ รถห้างแท้ครับรถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รถหัวสวยครับสีบางเดิมจากโรงงานครับภายในสวยครบสมบูรณ์ กระบะบรรทุกช่วงยาว สี่เมตรสามสิบ เปิดได้ สาม ด้านครับ รถเครื่องดีครับเครื่อง Direct หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าเครื่องสมบูรณ์ครับ คัสซีสวยเดิมตลอดเส้นช่วงล่างดีครับ รถขับใช้งานปกติครับวิ่งทางไกลได้สบายครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนครับ หากเพื่อนๆสนใจรถบรรทุกหกล้อกลางไว้ใช้งานคันนี้ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับหรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ